ได้อยู่นะ
เฮ้ย เฮ้ย พิซซ่า เย้พิซซ่า
ใช่แต่เอาส่วน
Gunnersogood กดติดตามกดตรงนี้เลยนะคะ
ติดตามกดตรงนี้เลยนะคะ พิซซ่ามาม่าเกาหลี
มาเกาหลี
สายลุงไม่ใช่อย่างนี้ โอ้พิซซ่ามาม่าเกาหลีสายลุง
สายรุ้งสายรุ้งวิบวับ
แล้วก็จะมีมาม่าผัดเอ้ยมาม่าเผ็ดเกาหลีนี่ จะเป็นคูณหนึ่งคูณสองอะไรคูณสี่
คูณร้อยคูณห้าร้อยคูณหกร้อย
ก็แล้วแต่น้ำเดือดแล้วปิดก่อน โอเคแล้วเราก็มีชีสมอสซาเรลล่าชีสนะคะ แล้วก็
ไข่ใหญ่
สีผสมอาหาร
สายรุ้งแต่ไม่รู้ว่ามันรุ้งไหม
อันนี้ขาดไม่ได้เลยนะ อันนี้ถ้าให้มันเป็นสายรุ้งก็จะมีสีม่วงดำน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงพริกไทย
ไม่ใช่
อ้าว
มันคือ
ออริกาโน
ออริกาโน
แล้วก็กระดาษไข่ค่ะทุกคน แล้วเราก็จะมาต้มน้ำต้มมาม่ากันก่อนนี่เลยเราก็ต้มเดือดแล้ว แต่ว่าเราเพิ่งบิดไปเมื่อกี้นะฉีกรสที่เราอยากกินเลย
ผมอยากกินรสนี้สองรสนี้
เราจะเอาแต่เส้นใส่ไปก่อนเดี๋ยวซอสค่อยว่ากัน
ใช่ต้องค่อยว่ากันนะครับพี่น้องครับ
โอเค เดี๋ยวเราจะเอาลงน้ำเลยให้เดือดเลย
กองปองแปงปอง ว้า
ทัพพีอยู่ไหน แล้วเราก็รอให้น้ำเดือดกันได้อย่าไปหั่นนะ เพราะถ้าเราหั่นมาม่าเผ็ดของเราก็จะไม่
ไม่เข้าเส้น
บิดบล็อกอะไรเนี่ย มันจะเริ่มเดือดแล้วแต่เดี๋ยวรอให้เดือดแล้วก็รอให้เส้นนุ่มนะช่วงที่เรารอน้ำเดือดนะคะ ให้เรา
เรามาทำสายรุ้ง
ให้เราทำชีสสายรุ้งก่อน โอเค เริ่มจากการหยดสีผสมอาหาร
โยนสีผสมอาหาร
กันน่าจะเย็นนะคะ
โยนใส่ลงมา
ลงในถ้วยกันเนอะสามหยดพอนะ เข้าใจไหม
อือน่ากลัว
ประมาณเนี้ย เออแค่นั้นแหละ พอแล้วเยอะไปเทกลับ เทกลับเข้าไปเยอะเกิน
สามหยดไง ผมโทษที่เขาไปเป็นมารุปุดปิดใช่มารึกปุกปอกปรุกปิกปิกปรึกปอกปอกปุกปริกปรึกปริกปลักปลักปรึกปลึกกอกปรุกปก
มาแบ่งที่ค่ะทุกคน
กันไกลกันไกลมหาภัยขอตัดผมเป็นนักตัดมหาภัย
เราจะ ใจเย็นเย็น ใจเย็นๆได้ไหม ชีสของเราก็คืออันนี้แล้วก็จะแบ่งใส่ถ้วยนะคะล้างมือยังไปจับหมามา
ล้างแล้วยังไม่จับ
อะไรอร่อยหรือไม่อร่อย
เค็มอ่ะเค็มขี้มือ
โอเคมาคนเลยครับท่านผู้ชมผสมชีสใส่ลุงเรียบร้อยแล้ว มาม่าของเราก็ทำการเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาผสมและละเลงกันนะคะ เดี๋ยวจะมาตอกไข่กันนะสองใบ
ตอกมือเดียว
ทำได้อะ หุยได้ด้วยไม่แตกด้วยมาเราตีให้มันเข้ากันนะ
เจาะมันก่อนเจาะมันก่อน
อ่ะตีเข้าไปตีเข้าไปแต่ไม่ต้องฟูมากนะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นไข่เจียว ช่วงที่รอกันแนะนำนะคะแล้วก็จะมาปูกระดาษไข่เดี๋ยวต้องตักก่อนโอเคประมาณนี้แล้วเราก็ อุ้ยตายแล้วมันขาดละเอามาเลยเอาไข่ชุบลงไปเลยเทไปเทไป นี่คลุกแต่เรากินไม่ได้นะไม่ไข่มันยังดิบอยู่เลย ระวังมันหก โอเคแล้วก็จะมาแบ่งครึ่งแล้วค่ะเพราะว่าคุณกินไม่เผ็ดถึงกันเลือกกินเผ็ดแล้วก็จะมา ปรุงของเราเองกูจะใส่แป้งอะไรผงคาโบนาร่านี้
ของกันเนอร์ใส่ซอสเลยลูก
ซอสของ ตัวนี้ มันคืออะไรนะ
อ่าไม่เป็นไรระวังเผ็ด
คุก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 มันเข้าไปคุกคุกคุก กุ๊กนี่เลย นี่ของกูดเมื่อกี้กูแอบใส่ไปนิดนึง
แพ้แพ้
น่ากินมากคอนเนอร์
เดี๋ยว กลัวว่าไข่มันจะน้อยเกินไป
นี่กูเห็นนะมันดูชุ่มน้ำน่ากินมาก
ไหนขอหน่อยดิ อย่าใจะเย็น โอเคกูเทก่อนเพราะว่าเดี๋ยว เผ็ดกับเผ็ดมันปนกัน
ให้แม่อย่ามีร่องนะ
นี่ได้แล้ว
อ่ะแล้วของกันเนอร์มาลงเลย ลงไปเลย
เฮ้ยมีนี้ด้วยอ่ะ
เออตลกดีอ่ะ
ใช่ไง ไม่ต้องใส่แป้งพิซซ่า
จริงๆอย่างนี้ก็อร่อยนะจริงๆไม่ต้องใส่ชีสก็อร่อย เพราะมัน
อร่อยอยู่แล้ว
ไข่ อาหารส่วนผสมที่เราต้องการไปตกแต่งหน้าพิซซ่าของเราของกูก็จะเป็นปูอัดแต่กูจะใช้เป็นแบบฉีกเป็นเส้นๆเล็กๆเดี๋ยวจะต้องมาแกะก่อน
มันน่าเชี่ยวชาญ
อันนี้ไส้กรอกใช่เปล่า เอ๊ะเรามาใส่เครื่องปรุงเลย
ได้ กินได้ยัง เดี๋ยวเราก็ต้องใส่แฮมก่อน ใส่ให้ทั่วๆเลย ของพี่กูไส้กรอกน้อยๆก็ได้นะก็ได้โอเคเดี๋ยวเราก็จะมาใส่ชีสแต่รุ้งเลย ต้องเรียงตามสีปะ ไม่ต้องอ่ะ โอเคแล้วเราก็ นี่ดูเลยใส่เข้าไปเป็นชีสใส่รุ้งสีม่วง น้ำเงินเขียวเหลืองและแดง แต่เราจะใส่สีม่วงก่อนแล้วก็เรียงไปเรื่อยๆอย่างนี้ เป็นให้เหมือนพิซซ่าแต่ว่า เราทำเป็นมาม่าเผ็ดเกาหลีสายรุ้งชีสสายรุ้งไปแล้วแต่เราอยากลองดูว่ามันจะเป็นพิซซ่าได้อยู่หรือเปล่า ให้มันเป็นแบบลักษณะคล้ายกับพิซซ่า ชีสสายรุ้งของเราก็จะโปะไว้ด้านบนสุดเลย นี่นะคะเราก็ใส่ชีสครบแล้วทุกสีเลยเดี๋ยวเราจะเอาเข้าเตาอบอีกทีนึงแต่เราอาจจะมีผิดพลาดทางเทคนิคสีไม่ตรงตามแม่สีหรือว่าสีใส่รุ้งเราก็จะเอาใส่เตาอบเลย อันนี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องความร้อนเลยนะคะโอ้ ปิดไม่ได้ก็ปล่อยแค่นี้เจอกัน
A few moments later.
โอเคแล้วก็เอาพิซซ่า มาม่าเผ็ดเกาหลีชีสใส่รุ้งออกมาเลย
เฮ้ย
สวยงามมากค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาขึ้นเอาไปลองโต๊ะละ ว้าวมีชีสเยิ้มๆเป็นสายรุ้งแบบนี้
นี่เดี๋ยวเราจะมาหั่น
หั่นเป็น ตามลายชีส เป็นแบบเออพิซซ่าหกให้มันเป็นเจ็ดช่อง
ตามสีแล้วกัน
เออตามสี
สีไม่ครบ
ไม่
อ่ะ
ก่อนอื่นแล้วเรารู้ได้ไงว่าของใครเป็นของใครเนี่ยอันไหนเจ็ดอันไหนไม่เจ็ด อันนี้ของพี่กูพี่กูจำได้ ของพี่กูครึ่งนี้ ของกันเดอร์ครึ่งนี้ แล้วก็ทำเสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชมเป็นไงกันเนอร์เราก็ต้องมาใส่
เย่เย่ อเมริกาโน่
ไม่ใช่ออริกาโน
อ๋อโอเค
อเมริกาโน่มันกาแฟ
กาแฟ
ออริกาโนใส่เพื่ออะไรกันเนอะ
อ่ะอ่ะ
เพื่อเพิ่มความหอมเฮ้ยเยอะไปไหม แล้วเราจะมาใส่เฮ้ยหมามองใหญ่เลยอะขนาดหมายังอยากกิน
ระวังกันเนอร์ไม่กินนะลูกถ้าหนูใส่อ่ะ
เออใส่กันได้
ถ้ากินก็โอเค
แล้วใส่ในช่องพี่กูเยอะมากเลย เดี๋ยวเราลองมาลองชิมกันเลยนะคะทุกคน มา ชีสยืดของเรามันจะเวอร์จริงๆหรือเปล่า จริงครับ ยืดอะ เราซื้อมาจากที่ละลายซุป อืมอร่อยอะ อืมอร่อยอะ
เราว่านี่รถพี่กูดนะ
อืมไม่ใช่ รวมได้ฝั่งไม่รู้ อืมอร่อยอะน่ากินดีกว่า
เนี่ยอันเนี้ย แล้วแม่ มันเป็นพิซซ่าได้หรือไม่
เที่ยวมาแล้ว
เนี่ยมันก็เป็นพิซซ่าได้อยู่นะ
นี่ เฮ้ย เดี๋ยว
นี่มันก็เป็นพิซซ่าได้อยู่นะ
เฮ้ย เฮ้ย พิซซ่า เย้พิซซ่า
จะเอาส่วนของผมไปนะครับผมนะ
ทำเป็นพิซซ่าจริงๆอ่ะทุกคน
ของกันเนอร์ฝั่งไหนแม่จะแถมให้
เนี่ยฝั่งกันเนอร์
อ่ะแล้วของกูดอ่ะ
ของกูฝั่งนี้
กูดสีเขียว สีม่วงเหรอ
ออกมาพี่กู๊ด
พิซซ่ายืด อืม
ลองชิม
กลม
ยืดเลยยืดเยอะๆเยอะ ว้าว
อืม ชิโร่ ชิโร่มอง
ยืด
ชิโร่มองเหรอ
อืมอร่อย
อะไรนะ ให้ชิโร่บ้าง
อร่อย
ยกกันใหญ่เลย
อร่อย
พี่โซ่ยังหันมามอง
ไงรสชาติเป็นไงเด็กๆ
อ้าวอ้าวว่า ASMR ดีมากตรงนี้เพราะแต่แม่คิดว่ามันจะอร่อยขนาดนี้ ตอนแรกคิดว่าแหวะแหวะ อืม มากินไปยังก็อร่อยนะ อ่ะแล้วค่ะและนี่นะคะที่เราทำไปมันก็คือ พิซซ่ามาม่าเผ็ดเกาหลีชีสสายรุ้งยืดยืดจริงๆตอนแรกคิดว่าจะไม่เป็นพิซซ่าแล้ว แต่ว่ามันก็เป็นพิซซ่านะคะทุกคน เพราะว่านี่เราใช้การอบเราไม่ใช้กระทะเพราะเราไม่มีกระทะ เราไม่ใช้การทอดเราใช้การอบแทนแบบไร้น้ำมัน ถ้ามีหม้อทอดไร้น้ำมันยักษ์ก็คงจะดีนะจะได้แบบ healthy และสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะ บ๊ายบาย